สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับช่องอิงคอนไทย Channel อีกเช่นเคยวู้ฮู้วันนี้นะคะคลิปก็ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะจะมารับของจากในเกมน่าทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ เกมซีบิตอนเองค่ะวู้ฮู้ก็คือนอกจากที่เราไม่ได้เล่นมานานไม่มีอะไรลงคลิปขี้เกียจตัดคลิปก็มาเลยค่ะ มาดูของกันว่ามีไหม มีสิทธิ์ไม่มีแล้วแหละ ว้ายลุง อ๋อคนนี้ที่เราติดตามนะคะ เขาก็ติดตามกัน อ้าวโอ้โอ้หนูอยากได้อ่ะโอ้ my god เหมือนเด็กทารกอนุบาลหนึ่งเลยทุกคน มีอะไรอีกดีเฮ้ยตื่นเต้นมาก คือคนนี้ค่ะ เราไปทำกิจมาแล้ว และของขวัญอันนี้คือเราได้อ่ะสองเซม อันนี้บ้าง โอ้ my god หนึ่งเซมแค่หนึ่งเซมก็ดีใจแล้ว ก็คือแบบโอ้ my god ใจอยากกินลั่นบ้านมากแต่เดี๋ยวแม่ว่านะคะทุกคน โอ้ยมีแต่คนสองมีแต่คนเอาของหนึ่งเซมห้าห้าห้าใครที่ส่งของมาให้เราก็จะได้ออกคลิปแบบนี้นะ มาอันสุดท้ายเริ่ม โอ้ my god เซ็กซี่มากชุดเนี้ยทุกคนบอกเลย กี่เซมอะหนึ่งเซมแน่นอนใช่ โอ้ my god ใจดีมากถ้าใครอยากออกช่องนะคะ ส่งของมาเลยไม่ต้องเป็นเซมก็ได้นะคะ เป็น coin ก็ได้เพราะว่าเรากดใจก็เอ่มก็มี coin บางอันก็ไม่ต้องเซมหมดเลยก็ได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ